สวัสดีทุกท่านทาง Sport to You นะครับพบกับผมป๋ายาวเช่นเคยนะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ แปด กันยายน วันนี้ฟุตบอลเยอะมากๆนะครับ สองถ้วยเล็กเนี่ยเตะกันเพียบ ทั้งยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ขออนุญาตหยิบยกมาฝากกัน สอง คู่เหมือนเช่นเคย แต่ต้องย้ำก่อนนะว่า บอลสองรายการนี้นี่เป็นสุดยอดของฟุตบอลแห่งการพลิกล็อก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการเชียร์นะครับเชียร์ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ คัดแล้วคัดอีกป๋าหยิบยกมาสองคู่ฮะ คู่แรกไปดูกันเลย เวสต์แฮมขุนค้อนจากอังกฤษจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซอูบุคาเรสต์จากโรมาเนีย เซอูนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น ทีมเคยยิ่งใหญ่นะของโรมาเนียแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละ เวสต์แฮมของ เดวิดมอยส์ผลงานใน premier league ก็ไม่ค่อยดีครับ เพิ่งจะมีสี่แต้ม แต่วันเนี้ย มอยส์ก็คงจะมีการ rotation เหมือนเช่นเคยนะครับ ผู้เล่นอย่างคามัคค่าอย่างจอร์ดโบเวนน่าจะได้ลงคู่กันในเกมรุก มีลูคัสปาเกต้าเป็น playmaker กลางก็มีอย่างทางด้าน ดีแคลนไลซ์มีอย่างทาง ลันซินี่ส่วนแผงหลังก็ฝากไว้ที่แองเจโลออกบอนนาแล้วก็จิโลเคเลอร์ จะ rotation ยังไงก็ถือว่าดูแน่นอยู่ดีนะครับสำหรับทางเวสต์แฮม ขณะที่เซอูเนี่ยผลงานหลังๆไม่ดีไม่ชนะมาสองเกม น่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ เกมล่าสุดในลีกพวกเขาแพ้ฟาลูคอนสแตนตา หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้น ก็ทำให้แค่เสมอ สองสอง กับทาง เอ่อเฮอร์มันสตัด ดูมาตรฐานแล้วอย่างไรก็ดีเวสต์แฮมเหนือกว่า ดูจากรอบที่แล้วนะครับ รอบเพลย์ออฟที่พวกเขาชนะวีบอกได้ทั้งเหย้าและเยือน สามหนึ่ง ก็ สามศูนย์ แม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเวสต์แฮมจะแพ้กับเชลซี สองหนึ่ง แต่เมื่อเทียบมาตรฐานบอลอังกฤษกับโรมาเนียยุคนี้ เวสต์แฮมเหนือกว่าครับ น่าจะเก็บชัยได้ไม่ไม่พลาดอะไรครับ อีกคู่หนึ่งมองไปที่ทีมมุ่งมาการฟิออเรนติน่านะครับ ฟิออนี่ฟอร์มไม่ดีเหมือนเวสต์แฮมเลย เสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับ จากผลงานห้านัดหลังสุด เอ่อ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังเสมอยูเวนตุสได้ หนึ่งหนึ่ง ถ้าลูก้าโยวิชยิงจุดโทษเข้าอาจจะชนะไปแล้วนะครับ สองหนึ่ง เกมนี้ก็คงจะมีการปรับบ้างเล็กน้อย แนวรุกต้องดูว่าจะใช้ลูก้าโยวิชหรือว่าอาตูคาบราล แล้วก็หน้าต่ำมีทั้งริคาโดซอตตีคริสเตียนควาเม่ เอ่ออีโคเน่หรือว่าจะใช้ใครกลางก็มีอย่าง อันโตนินบารัก โซเฟียนอัมราบัตหรืออาจจะเป็นมันดราโกล่าตัวสำรองก็ได้ ส่วนแผงหลังก็ให้อีกอร์ คุมเกมก็ไปกับ นิโคล่าเมเลนโควิชนะครับดูยังไงฟิออก็แน่นกว่าวันนี้ฟิออจะเจอกับริกาส ซึ่งเป็นทีมจากลัตเวีย มาตรฐานก็ต่างกันอยู่แล้วครับแม้ว่าริกาสนี่จะไม่แพ้ใครมา แปดเกมก็ตามที มองไปที่ทีมม่วงมหาการครับต้องการจุดเปลี่ยนต้องการชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นคงแล้วก็ ขาเก้าอี้ให้มันแข็งสำหรับตัวกุนซืออิตาเลียโน ฟิออน่าจะชนะและยิงเกินสองประตูนะครับสองทีมครับวันนี้เราไปเชียร์กันที่เวสต์แฮมแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับ เราอย่าลืมนะครับ ไลน์ แอด sport to you แอดมาเป็นเพื่อนกันมาลุ้นฟุตบอลด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ